มาเลยจ้ะพี่น้องหวัดดีจ้าสุขุสุคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์แล้วจ้ะเนาะอยู่ข้างนอกหลังบ้านนะจ้ะพี่น้องเฮ็ดเวียกแล้วพี่น้องซักผ้าซักแพรตากผ้าตากแพรเต็มอยู่พี่น้องมึงดูเต็มอยู่เต็มเสียผ้า คิดจะกินบักซุมพี่น้องจ้า อยากน้ำลายไหลสวดๆนะ บักแอปเปิลอยู่สวนแม่หน่อยนะจ้าเด้อ แซ่บแซ่บพี่น้องพี่น้อง อมหวานอมเปรี้ยวพี่น้อง ส้ม แล้วก็หวาน แซ่บๆก็เริ่มแซ่บๆแล้วพี่น้องเนี่ย เนี่ยไม่น้อยฝานแล้วแล้วมาจ้าว่าเบาหลายใหญ่ห่าง ว่าน้ำลายแตกพี่น้อง แก้วปลาแดกบักพริกพงเนี่ยพี่น้อง น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย ปั่นคนมีลูกอรดปั่นคนท้องคือจะกินบักสมตาคาแล้วเห็นตัวบักแอปเปิลน้ำลายสดๆแตกออกไหม อืม อืม เอาแซ่บ มันเกิดกับมะม่วง ส้ม อืม เรียกรสอืม กินผู้เดียว อืม อืมแซ่บพี่น้อง หวาน ส้ม อืม ของแท้ กินอยากกินอำลำอำลำอยู่นี่แม่ สงสัยสิเป็นประจำเดือนพี่น้องเอ้ย อืม รอบเดือน ของผู้เฒ่ามันจะเป็นสิล่ะพี่น้อง คือจะกินอำลำอำลำนี่แม่ อยากคือจะกินต้องให้กินท่านใจได้พี่น้อง ถ้าไม่ได้ให้กินท่านใจนี่ มันหาอยากเฒ่าแล้วเป็นจังซี่เป็นไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อืม หวาน ส้ม อืม เอาไปย่ำไทยอีปูมา สุดยอด พี่น้อง อืม อืม โอ้แซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ นี่ล่ะ มันขัดสนมันมามีบักม่วงกินกับบ้านเฮากันนี่แหละบักแอปเปิลสุดยอดเลย วิตามินซี ของแท้ ผู้ใดอยากความเหนียวแอปเปิลพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง ไปเลยจ้าพี่น้องจ้ากินที่เมืองซ้ำนี่หอมปากหอมคอหอมปากหอมคอ <laughs> วันอาทิตย์ได้อพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสบายดีสุขทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย